ประทับมรณะบทที่ห้าสิบเอ็ดมังกรเกาะทองท่งเทียนคีคิดไม่ถึงว่ามังกรเกาะเงินจะลงมืออย่างอำมหิตพอแว่วเสียงร่ำร้องของดาวงามทั้งสี่จึงเข้าใจในบัดดล ยามนั้นลำต้นไม้กดกระแทกลงห่างจากศีรษะไม่ถึงสามเชี้ยแล้ว ในสภาพการเช่นนี้คิดปิดป้องต้านรับจู่โจมตีโต้ล้นกระทำไม่ได้ยามคับขันโจรเจียนท่งเทียนขีพันพับหัวเข่าทั้งสองหงายร่างไปยังด้านหลังอาศัยสภาพลื่นไถลของใบไม้ใต้เท้าสาดพุ่งไปยังเบื้องนอกดุจประกายไฟปฏิกิริยาแม้ว่องไวหน้าแตกตื่นแต่ยังไม่อาจหลบรอดอย่างสิ้นเชิงแววเสียงดังคว้ากกิ่งไม้บนลำต้นกรีดปกเสื้อขาดกระจายประกายโลหิตสาดกระเซ็นออกมังกรเกาะเงินไม่อาจปิดชีวิตท่งเทียนคีได้ในกระบวนท่าเดียวไหนเลยยอมเลิกราถาโถมติดตามเข้ามากวาดแกว่งลำต้นไม้กระแทกใส่เป็นคำลบสองดาวนี้ทั้งสี่เห็นท่งเทียนคีทิ้งตัวลงบนพื้นไม่ได้ผุดลุกขึ้นทันทีเข้าใจว่าชายดวงใจรับบาดเจ็บสาหัสต่างแตกตื่นจนตะลึงลานไป มังกรเกาะเงินก็ขบคิดเยี่ยงดาวงามทั้งสี่เข้าใจว่าท่งเทียนคีไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวต้องกวาดตาไปยังโศกท่งเทียนคีอย่างลืมตัวท่วงท่ากดกระแทกจึงชะลอชักช้าลงวูบพริบตานั้นท่งเทียนคีพันตวัดฝ่ามือซ้ายสะบัดกราดฟาดขึ้นไปตวาดสำทับว่า หงเหินมังกรเวียนวนเสียงขาดคำเงาฝ่ามืออันพร่างพรายแฝงกระแสพลังหมุนเวียนดูดกำลังวังวนครอบคลุมใส่โศกมังกรเกาะเงินมังกรเกาะเงินไม่มีทางหลบเลี่ยงได้ส่งเสียงครางอย่างเจ็บปวดปลิวริ้วออกไปแปดเชียปะทะกับต้นไม้ต้นหนึ่งดังโคมใหญ่ มังกรเกาะเงินก้ำกลืนความเจ็บปวดรวดร้าวโอบสองมือไปด้านหลังประคับประคองร่างมิให้ล้มลงโลหิตสดสดพันฉีดพุ่งออกจากปากมาร่างของมังกรเกาะเงินพอปลิวริ้วไปท่งเทียนขีพันชัยท่วงท่าดีหือพระเถงปาหลีหือพลิกกาย พลิกร่างกระโดดปราดขึ้นสาดพุ่งถึงเบื้องหน้ามังกรเกาะเงินยืนกระบี่เสียมังกรปราดไปจ่อใส่คอหอยมังกรเกาะเงินกล่าวเสียงเย็นอย่าเยียบ ท่านก็หลงกลเช่นกัน มังกรเกาะเงินรอเกวรังภายในแต่ยามกระตันหันไม่อาจรวมรังขึ้นได้บังเกิดความท้อแท้ทอดอะไร เบิกตาจ้องมองท่งเทียนคีกล่าวว่า เจ้าผู้เยาว์บาดเจ็บถึงขั้นใด ท่งเทียนคีไม่เดือบแลบาดแผลบริเวณทรวงอกซึ่งยังปรากฏโลหิตไหลซึมกล่าวเสียงเย็นชา หากเปรียบกับชีวิตของท่าน อาการบาดเจ็บของเราเพียงนี้ไม่อาจนับเป็นอย่างไรได้ มังกรเกาะเงินปราจากความหวาดหวั่นกล่าวว่า ชั่วชีวิตของมังกรเกาะเงินประสบความพ่ายแพ้ครั้งนี้เพียงคราเดียว มีผู้คนจำนวนมากที่พ่ายแพ้ในเงื้อมือเราเป็นครั้งแรกแต่ไม่เคยมีผู้ใดรอดชีวิตไปได้ มังกรเกาะเงินแค่นเสียงดังเฮอะกล่าวว่า จนบัดนี้เราเพิ่งทราบว่าขอทานชั่วร้ายนั้นชะไหนกล้าเข้าสู่แผ่นดินตรงวันอีกคราที่แท้มีกำลังหนุนเยี่ยงเจ้านั่นเองแต่เจ้าผู้เยาว์ไม่ต้องภาคภูมิลำพองไป ลงมือส่งเสริมเราเถอะยี่เอี้ยจะรอคอยเจ้าในปรภพเชื่อว่าภายในสามวันเจ้าต้องตามลงไปแน่นอนท่งเทนคีแค่นหัวเราะกล่าวว่า ท่านกำลังข่มขู่คนหวังให้ข้าพเจ้าปล่อยปละละเว้นชีวิตท่านหรือมังกรเกาะเงินเบิกตาแตกซ่านตรึงจ้องมองท่งเทนคีกล่าวว่าเจ้าผู้เยาว์เห็นยี่เอี้ยไปค้นอ่อนแอไปแล้ว หากมีกำลังขวัญก็ลงมือแต่ตอนนี้ประกาศชื่อฉายามาก่อนเพื่อไม่ต้องเรียกหาเจ้าเป็นผู้เยาว์บนเส้นทางปรภพอีกท่งเทนคีอาปากหมายกล่าววาจาพันแววเสียงใสกังวานเสียงหนึ่งดังว่า เล่ายี่คนที่สองหักล้างกันครึ่งค่อนวันฉะไหนยังจดจำหฤหิตท่งเทียนขีอันยิ่งใหญ่ไม่ออกกระแสเสียงดังมาจากที่ซึ่งดาวนีงามทั้งสี่ยืนหยัดอยู่ท่งเทียนขีสถานใจอย่างรุนแรง พันประวัตินึกถึงดาวนีงามทั้งสี่และเข้าใจว่าพวกนางไฉนไม่ได้รุดมาดูอาการบาดเจ็บของตนที่แท้ดาวนีงามทั้งสี่ล้วนถูกเจ้าของซุ้มเสียงกังวานสยบไว้ท่งเทียนขีไม่ต้องเหลียวหน้าไปก็ทราบว่าพลังฝีมือของผู้มายังสูงล้ำกว่ามังกรเกาะเงินมากนัก ทั้งนี้เพราะด้วยพลังการฝึกปือของดาวนีงามทั้งสี่โดยเฉพาะหวยชุนงิมดาวนีงามงังเง็กหมุยย่อมไม่ถูกชนชั้นธรรมดาสยบไว้โดยเด็ดขาด หลังจากข่มสติลงท่งเทียนขีจึงกล่าวเสียงราบเรียบ ท่านคงเป็นกิมกะเหลงมังกรเกาะทองกระมังผู้มาหัวรอดดังกวานกล่าวว่า ท่งเฮียมีสติสมาธิเยือกเย็นยิ่งนักท่งเทียนขียังให้เบือนหน้ากลับกล่าวเสียงราบเรียบ ท่านก็หาประวัติลนลานไม่ ผู้มากล่าวเสียงเนิบนาบ สถานการณ์ของข้าพเจ้าตอนนี้สมควรประวันลนลานหรือ สถานการณ์ของเราท่านมีอันใดผิดแผกกัน หากท่งเฮียเหลียวหน้ากลับย่อมทราบความผิดแผกแตกต่างกันได้ท่งเทนคีสูดลมหายใจลึกๆจึงกล่าว สหายข้าพเจ้าทั้งสี่คงตกอยู่ในเงื้อมือของท่านแล้วผู้มาส่งเสียงดังอืมกล่าวว่า จำนวนหนึ่งแลกกับสี่ท่งเฮียเห็นว่าสถานการณ์ของผู้ใดเลวร้ายกว่าท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชา ในความเห็นข้าพเจ้าสถานการณ์ของเราท่านเท่าเทียมกันฮ่าฮ่าฮ่าท่งเฮียคงไม่ถึงกับนับจำนวนหมายเลขไม่เป็นกระมัง และท่านคงทราบคำว่าความผูกพันฉันพี่น้องเป็นอย่างไรกระมัง ผู้มากล่าวเสียงกังวานว่า พี่น้องในใต้ด้าพอรักสตรีนางเดียวยังฉีกหน้าเข้าหักหานกันเองหรือท่งเฮียไม่เคยได้ยินมาท่งเทียนขีสอดคำขึ้นสำหรับท่านย่อมอยู่เหนือกฎเกณฑ์เมื่อเป็นเช่นนี้เสนอเงื่อนไขแลกเปลี่ยนมาเถอะ ใช้หนึ่งแลกเปลี่ยนกับหนึ่งก็ทำไม่ได้ผู้มากล่าวเสียงทุ้มหนักหรือท่งเฮียต้องการต่อรองจำนวนคนท่งเทียนขีเน้นเสียงว่า หากท่านเห็นว่าสยบผู้คนได้มากกว่าใหญ่ไม่รอจนน้องชายท่านจบชีวิตใต้คมกระบี่ข้าพเจ้าเสียก่อนในเสียงกล่าวเบือนหน้าไปอย่างเข้มช้าและเห็นหุยชุนงิมงังเง็กหมุยและพวกทั้งสี่ถูกจี้สกัดจุดไว้จริงๆสองฝากข้างแยกย้ายยืนหยัดโดยหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีฝ่ายบุรุษแต่งกายเยี่ยมมังกรเกาะเงินเพียงแต่สวมอาภรณ์สีทองแพรวพรายหน้าขาวเกลี้ยงเก่าคิ้วเรียวงามตาสุกใสอายุประมาณยี่สิบเจ็ดนับเป็นบุคลิกอันคมคายฝ่ายสตรีสวมใส่ชุดแดงฉานปานเปลวเพลิงอายุประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีตากลมโตปากแดงเรื่องามผุดผาสคานมิน้อยประกายตาคมวาวราวสายฟ้าทั้งสี่สายของหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีก็จ้องจับอยู่บนใบหน้าท่งเถนขีขายคิดไม่ถึงว่าหัตถ์โลหิตท่งเถนขีกลับมีเขาหน้าอัสง่างามปานหล่อเหลาเช่นนี้ สีหน้าจึงปรากฏแววตื่นเต้นคลางแคลงบุรุษชุดทองเบิร์นสายตาไปยังมังกรเกาะเงินซึ่งพิงต้นไม้ใหญ่หน้าซีดขาวราวกระดาษ ดวงตาทอประกายรอรุ่มอย่างมิอาจข่มกั้นจากนั้นเพ่งตากล่าวกระท่งเกรียงคีว่า ในวงนักเลงร่ำลือว่าหัตถ์โลหิตท่านไหวพริบปราดเปรื่องวันนี้ได้พบผ่านนับว่าไม่ผิดจากคำร่ำลือจริงๆท่งเทนขีคราครั้งนี้ท่านนับเป็นฝ่ายได้ชัยท่งเทนขี ยิ้มน้อยจึงกล่าวท่านสมควรเปลี่ยนคำไหวพริบเป็นก่อกิ้งจึงถูกต้อง บุรุษชุดทองแคนเสียงกล่าวว่า ท่านเมื่อกล่าวแทนข้าพเจ้าข้าพเจ้าย่อมไม่ต้องทบทวนอีกคราพวกเราแลกเปลี่ยนผู้คนกันเถอะ จบคำยกมือขึ้นตบคายจุดให้กับโดริงามทั้งสี่ทั้งสี่จึงทยอยกันสาวเท้าถึงข้างกายท่งเถนขี ท่งเถนขีคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามกลับเปิดเผยหมดจดป่านนี้เบือนหน้าไปยังมังกรเกาะเงินกล่าวว่า ท่านนับว่าฉุดลังชีวิตรอดจากห้วงโลกันแล้ว มังกรเกาะเงินใช้ประกายตาอันแตกซ่านอาฆาตเพ่งมองท่งเทนขีเค้นเสียงว่าผู้แซ่ท่ง มังกรเกาะเงินไม่ตกตายในวันนี้นับเป็นเคราะห์กรรมของเจ้ากล่าวจบลากฝีเท้าอันหนักอึ้งก้าวเข้าหาหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีบุรุษชุดทองเบือนหน้าไปพงศีรษะให้กับสตรีสาวข้างกายสตรีสาวนั้นรีบสึกปาดไปประคับประคองมังกรเกาะเงินล้วงยาเม็ดรักษาบอบช้ำจากอกเสื้อส่งเข้าปากมังกรเกาะเงินประคองให้มันทรุดนั่งลงบุรุษชุดทองพันกล่าวขึ้น ท่งเฮียเรื่องของเราท่านในวันนี้นับว่ายุติเพียงนี้ท่านหากมีเรื่องต้องกระทำก็เชิญตามสะดวก ท่านคงเป็นมังกรเกาะทองกระมัง ท่งเฮียคาดเดาได้ถูกต้องมิทราบท่านยังมีเรื่องใดต้องการให้ผู้น้องตอบคำอีกท่งเทนขีสายหน้ากล่าวอย่างเฉยชา เรื่องที่ยังไม่ทราบกระจ่างภายหน้าย่อมเข้าใจได้เนื่องเพราะการพบพานของเราท่านในวันนี้เป็นการเริ่มต้นหาใช่สิ้นสุดไม่ บุรุษชุดทองฉายามังกรเกาะทองหัวเราะดังกวานกล่าวว่า ท่งเฮียนับเป็นผู้รู้ใจข้าพเจ้าอย่างแท้จริงท่านใหญ่ไม่สันนิษฐานว่าเราท่านได้พบกันอีกเมื่อใดท่งเทนขีกล่าวเสียงราบเรียบ วันเวลาพบกันในภายหน้ายังมีมากนัก แต่โอกาสพิสูจน์ความเป็นตายที่แท้จริงมีเพียงครั้งเดียว มังกรเกาะทองหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยร้องโพ่งว่า ท่งเฮียเห็นว่าโอกาสครั้งสุดท้ายนั้นต้องรออีกนานเท่าใด ปัญญาชนหักล้างด้วยปัญญาผู้หุนหันหักหานด้วยกำลังหากแม้ข้าพเจ้าคาดคำนวณมิผิดวันพิสูจน์ความเป็นตายของเราท่านคือเวลาที่มวลหมู่ผู้กล้าตกตายไปสิ้น รอยยิ้มซึ่งประดับอยู่บนใบหน้ามังกรเกาะทองตลอดเวลาพันสลายขายไปภูมิปัญญาของมันมีเพียงเด่นล้ำเหนือรุ่นเดียวกันแม้เป็นชนชั้นอาวุโสก็ยากอย่างคาดความในใจมันได้ หากคาดไม่ว่าแผนการที่มันวางไว้กับถูกฝ่ายตรงข้ามสังเกตพบในช่วงเวลาสั้นๆพริบตานั้นมิทราบเป็นความริษยาหรือพรั่นพรึงรู้สึกว่าการดำรงคงอยู่ของท่งเทนคีเป็นผลคุกคามต่อมันอย่างใหญ่หลวง มังกรเกาะทองพยายามข่มจิตใจอันพุ่งพล่านกล่าวว่า ท่งเฮียทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าไฉนจึงเสาะหาท่านท่งเทนคีกล่าวโดยมิขบคิด ขอทานสำราญลมอาจมีความแค้นไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้ากับท่าน ข้าพเจ้าเป็นสหายร่วมแนวกับมัน ดังนั้นตกเป็นเป้าไล่ล่าของมังกรเกาะเงิน แต่ท่านเสาะหาข้าพเจ้ายังมีสาเหตุประการอื่นเคลือบแฝงอยู่ อย่าลืมว่าข้าพเจ้าเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดมันท่งเทนคีเพ่งตามองหน้ามันเน้นเสียงว่าที่แตกต่างกันคือมังกรเกาะเงินหามีความคิดใคร่ครอบครองความยิ่งใหญ่ในวงนักเลงไม่ มังกรเกาะทองสถานใจอีกคราโชคคู่ให้ดังจึงตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่า ท่องเฮียไสฐานเยี่ยงนี้ไม่รู้สึกว่าการดำรงคงอยู่ของท่านเป็นผลคุกคามต่อเราหรือท่งเทนคีเห็นฝ่ายตรงข้ามอายุยังเยาว์แต่พลังฝีมือลึกล้ำสามารถคำนวณผลได้ผลเสียของเรื่องราวโดยไม่หุนหันวู่วามด้วยคุณสมบัติดังกล่าวแสดงว่าต้องเป็นคนจิตใจทะเยอทะยานคิดใคร่ครองความยิ่งใหญ่ในวงนักเลงยามนั้นพอถูกย้อนถามหาแตกตื่นตระหนกไม่กล่าวว่า ท่านต้องการความช่วยเหลือจากข้าพเจ้า ก่อนที่จะแน่ใจว่าข้าพเจ้ายินยอมตกลงหรือไม่ย่อมไม่ลงมือโดยวู่วาม มังกรเกาะทองแซงถามว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ด้วยกำลังเพียงลำพังของท่าน หากไปจากผู้ช่วยเหลือย่อมยากต้านทานผู้กล้าหาญทั้งแผ่นดิน มังกรเกาะทองอึ้งไปวูบ พันแหงนหน้าหัวเราะอย่างคลุมคลั่งกล่าวว่า ท่องเฮียวินิจฉัยได้เลิศล้ำจริงๆหวังว่าในภายหน้าเราท่านสามารถร่วมมือกัน ท่งเทนขีกล่าวเสริมขึ้น จากนั้นดูว่าตำแหน่งยอดมือรุ่นเยาว์แห่งยุคตกเป็นของผู้ใด โทกแล้วเยี่ยงนั้นไม่ใช่ยุติธรรมนักหรือท่งเทนคีไม่ตอบคำเบือนหน้ามากล่าวกรุณีงามทั้งสี่ว่า พวกเราไปกันเถอะ จบคำสาวเท้าไปยังริมลำธารดาวนีงามทั้งสี่ก็ตามติดอยู่ด้านหลังทั้งห้าเพิ่งมารู้ถึงริมลำธารพันแววเสียงมังกรเกาะทองดังว่า ขออวยพรให้ท่งเฮียประสบความราบรื่นไร้ผู้คนเปรียบติด ท่งเทนคีไม่ได้เดี่ยวหน้ากลับกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็หวังว่าความฝันอันเพลิดเพลินของท่าน สามารถเป็นความจริงกล่าวจบคำใช้พลังฝ่ามือหนุนเสริมดาวนี้ทั้งสี่ทะยานข้ามแม่น้ำอันเชี่ยวกรากโตเองโลดแล่นข้ามไปเป็นคนสุดท้ายท่งเทนขีและดรีงามทั้งสี่พอข้ามขุนเขาเบื้องหน้ามาก็เป็นเวลายามสาม ดาวนีงามงังเง็กหมุยพันกล่าวว่า เทียนขีพวกเราคิดไปที่ใดท่งเทียนขีกล่าวโดยไม่ขบคิด สาขาพักยานจันทาประจำเมืองชวงซัวติ่ง หวยชุยงิมกล่าวว่าจากที่นี้รุดถึงที่นั้นท้องฟ้าคงรุ่งสางตอนนี้เอียงม้วยเหล่งม้วยล้วนเหนื่อยอิดโรยพวกเรายังไม่รอถึงคืนพรุ่งนี้ค่อยลุดไปท่งเทนคีเมื่อทราบที่อยู่ของกระบี่อสูรซึ่งเป็นหนึ่งในศัตรูคู่แขนก็พัฒนาใกล้รุดไปในบัดดล ประหารศัตรูกับมือพอฟังจึงเบือนหน้ามายังงังเงกเอียงบวยหงเหลงเห็นหน้าผากพวกนางปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมหอบหายใจเบาลังเล็กน้อยจึงกล่าว เยี่ยงนี้เถอะพวกท่านรอคอยข้าพเจ้าอยู่ที่นี้เมื่อเสร็จเรื่องข้าพเจ้าจะหวนกลับมา เราในงามทั้งสี่พากันร้องว่าพวกเราขอร่วมทางไป งางเงกเอี้ยงก้าวเสริมขึ้น หากพวกเราร่วมทางไปหมุยเจ้และงิมเจ้สามารถช่วยเหลือท่านไม่ต้องห่วงใยกังวลพวกเราท่งเทนขียามรอรุ่มใจจึงไม่ทุ่มเถียงเกี่ยงงอนกล่าวว่า ก็ได้พวกเราไปกันเถอะเพิ่งขาดคำบนยอดเขาเบื้องหลังพันแววเสียงแกร่งกร้าวเสียงหนึ่งดังว่ากระบี่อสูรเจ้าคิดสละตำแหน่งหัวหน้าสาขาเล่นกายในเทือกทิวเขาจริงๆท่งเทนขีพอฟังถึงกับสถานเฮือกแม้รู้สึกเป็นซุ้มเสียงคุ้นหูแต่ไม่มีเวลาขบคิดมากความหันขวับเพ่งตาคมวาวไปที่ทางต้นเสียงยามนี้เดือนดวงเสี้ยวสาดแสงซีดจางแต่อาศัยแสงสว่างเพียงนั้นท่งเทนคีก็สามารถจำแนกทิวทัศน์ได้และเห็นบนยอดเขาปรากฏหมู่ไม้ไผ่สนรกขึม ปราจากสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหว พอเลื่อนสายตาลงมาพันเห็นบนไหล่เขามีเงาร่างสายหนึ่งเคลื่อนวูบวาบอย่างเร่งร้อนเงาร่างนั้นหันหลังให้กับท่งเทียนคีแต่ดูจากเงาหลังและแขนขวาที่ขาดหายกอบกระบี่ยาวที่สะพายอยู่จำแนกออกว่าเป็นกระบี่อสูรปีกบูท่งเทียนคีเกรงว่าหากกระบี่อสูรเข้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขาซุกซ่อนเร้นกายไว้ตนก็ไม่มีโอกาสล้างแค้นได้ ดังนั้นไม่ทันคุ้นคิดปัญหาที่ว่ากระบี่อสูรแทนที่จะละเลาะตามพุ่มพฤกษ์กับปรากฏกายขึ้นบนไหล่เขาอันโดดเด่นและในเทือกเขารกร้างฉะไหนมีคนจดจำมันออกแค่นเสียงอย่างยชาพึมพำว่า กระบี่อสูรยอมรับชะตากรรมเถอะจบคำสาดพุ่งไปดุจอาชาพาดขอบฟ้าโลดแล่นสองคราก็ไปไกลสามสิบวาเราในงามทั้งสี่งงงันวูบร่ำร้องว่า เทียนคีรอพวกเราด้วยท่งเทียนคีตอนนี้เพียงคิดใคร่ฆ่ากลุ่มกระบี่อสูรดังนั้นไม่ยอมหยุดยั้งชะงักกระโดดโลดแล่นอีกหลายขาก็เล่นหายไปในดงไม้งังเงกเอี้ยงกล่าวอย่างร้อนรุ่ม แล้วนี่จะทำอย่างไรหวยชุนงิมมีประสบการณ์ในวงนักเลงมาอย่างโชคโชนสามารถข่มสติไว้ได้สายตายามกวาดมองเหลือบแลเห็นเงาร่างบนไหล่เขานั้นจึงกล่าว ไม่เป็นไรพวกเราได้ตามไปบอยหกเหลงกล่าวอย่างประวันลนลาน มิทราบเขาไปยังสาธิตใด จะติดตามได้อย่างไรเดาในงามงางเง็กหมุยกับนิ่งเงียบงานตลอดมาขายจมอยู่ในห้วงความคุ้นคิดหวยชุนเง้มกล่าวว่า เขาได้ล่าตามเงาร่างบนไหล่เขานั้นพวกเรามุ่งไปยังทิศทางนั้นรับรองไม่ผิดพลาด งางเง็กเอี้ยงกล่าวว่า อย่างนั้นรีบไปกันเถอะ เดาในงามงางเง็กหมุยพันสอดคำขึ้น พวกท่านรู้สึกว่าผู้ที่ส่งเสียงเมื่อครู่ละไม้คล้ายผู้ใด เดี๋ยวนี้ทั้งสามมิทราบนางไฉนถามไถ่เช่นนี้โบยหงเหลงกล่าวว่า แย่แสไปใหญ่พวกเรารีบไปเถอะหวยชุนงิมกับโพ่งขึ้น และไม้ขายขอทานสำราญลมเดี๋ยวในงามงางเง็กหมุยพงกหิสะกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็คาดคิดเช่นนั้น แต่มันทราบว่าเทียนคีมีความแค้นอันลึกล้ำกับไตกระบี่แดนดินฉะไหนไม่กล้ากุมกระบี่อสูรหวยชุนงิ้มสถานใจเล็กน้อยกล่าวว่า ตอนนี้มิอาจขบคิดสาเหตุความในได้พวกเราพอตามเทียนขีไปก็ทราบเองดาวนีงามงังเง็กมุยก็รู้สึกมีเหตุผลดังนั้นยื่นมือขวากลุ่มงังเง็กเอี้ยงผู้น้องส่วนหวยชุนงิมขวากลุ่มมือมวยหงเหลงทุ่มเทตัวเบาติดตามไปท่งเทียนขีแม้พบเห็นเงาหลังกระบี่อสูรปีกบูแต่ไกลแต่รอจนวิ่งตะบึงลงจากยอดเขาข้ามขุนเขาอีกลูกหนึ่งบรรลุถึงเชิงเขาลูกที่พบเห็นร่องรอยกระบี่อสูรต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วยามเต็มๆท่งเทนขีใช้แขนเสื้อปาดหยาดเหงื่อบนใบหน้าแงนหน้ามองขึ้นไปเห็นกระบี่อสูรวิ่งตะเบิงจนใกล้บรรลุถึงยอดเขาแล้ว ดังนั้นเกณฑ์ปานโถมทะยานขึ้นไปกระบี่อสูรขายไม่ทราบว่าเบื้องหลังมีคนสะกดติดตามมาท่วงท่าจึงเชื่องช้ายิ่งแต่เนื่องจากลำหน้าท่งเทนขีระยะทางอันยาวไกลท่งเทนขีเมื่อบรรลุถึงไหล่เขามันก็ข้ามยอดเขาไปแล้วรอจนท่งเทนขีขึ้นถึงบนยอดเขาก็เป็นว่าใกล้รุ่งสางสว่างยามกวาดตามองรอบข้างถึงกับใจหายวูบที่แท้กระบี่อสูรมิทราบไปยังสาธิตใดอีกท่งเทนขีสูดลมหายใจลึกๆข่มจิตใจอันพุ่งพ่านลงคำหนึ่งขึ้น มันคงไปไม่ไกลเท่าใดสมควรได้ล่าตามไปอีกระยะหนึ่งความคิดไม่ทันสิ้นสุดทางขวามือที่ห่างไปหลายวาพันแววเสียงสดใสสนอโสดดังว่า คนเพราะลาภยศชีวันจึงสูญสกุณาเพราะอาหารจึงต้องตายสะทกสะท้อนชีวิตคนสั้นยิ่ง พึงสลัดความหม่นหมองไปสิ้นปีกตัวเร้นกายบนบรรพตไม่เดือบแลเรื่องในธุลีดินทุกถ้อยคำสดใสกังวานกระทบโสดอย่างชัดเจนขายมีเจตนาเกลี้ยกล่อมกับกายท่งเทนขีงงงันวูบขบคิดขึ้นคนผู้นี้อาจเป็นประชิดอยู่เหนือโลกีหากแม้นวาจาประดานี้คิดเกลี้ยกล่อมเราเท่ากับหาประโยชน์ไม่ได้ แต่แล้วพันฉุกใจได้คิด คนผู้นี้อาจเล่นกายอยู่ที่นี้เป็นเวลานาน มิแน่นักว่าพบเห็นร่องรอยกระบี่อสูรดังนั้นหวนนึกทบทวนที่มาของต้นเสียงจากนั้นสาดพุ่งกายไปโลดแล่นสองคราไปได้ยี่สิบวาและลงที่หน้าหินใหญ่ก้อนหนึ่งท่งเทนขีเงยหน้าขึ้น เห็นหินใหญ่สูงประมาณสิบสองวาดังนั้นสะกิดเท้าโผล่พุ่งกายขึ้นไปสายตายามกวาดมองอดใจท้านหวั่นไหวไม่ได้ บนก้อนหินยืนหยัดด้วยบุรุษหนุ่มชุดขาวสะอาดดุจหิมะอายุประมาณยี่สิบปีหันหน้าหาท่งเทนขีคนหนึ่งดังนั้นสามารถเห็นโฉมหน้าแท้จริงได้ และเห็นฝ่ายตรงข้ามคิ้วเรียวงามตาสุกใสลึกล้ำดังห้วงมหันนบขนตายาวงอนดำขับจมูกโด่งปากแดงระเรื่อดังแต้มชาติต่อให้เป็นสตรีงามแห่งยุคก็ยากทัดเทียนเปรียบกับบุคคลนี้ท่งเทนขีอดคำหนึ่งไม่ได้ ในใต้หล้ากลับมีบุรุษรูปงามเช่นนี้นับว่ายากจะยอมเชื่อจริงๆ บุรุษหนุ่มชุดขาวก็จับตาเพ่งมองท่งเทนคีใบหน้าขาวเกลี้ยงเก่าพันแดงเรื่อขึ้นวูบท่งเทนคีคิดไล่ล่าศัตรูไม่กล้าทวเวลานานไปประสานมือกล่าวว่าพี่ท่านเชิญเถอะ บุรุษหนุ่มชุดขาวพงโอยสะรับกล่าวว่า ท่งเฮียเชิญเถอะท่งเทนคีงงงันวูบถามโพ่งว่า พี่ท่านทราบได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าแซ่ท่ง บุรุษหนุ่มชุดขาวแย้มยิ้มพลางกล่าวว่า ท่งเฮียมีเวลารับฟังข้าพเจ้าบอกเล่าข้อเท็จจริงที่รู้จักแซ่ของท่านหรือท่งเทนขีงุนงงอีกราคำหนึ่งขึ้น พฤติการและถ้อยคารมคนผู้นี้ประหลาดพิกลนักฉะไหนทราบว่าเรามิมีเวลารับฟัง ขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าวพี่ท่านเมื่อทราบว่าข้าพเจ้าไม่มีเวลารับฟังคงคาดคะเนได้ว่าข้าพเจ้าขึ้นมาหาพี่ท่านใหญ่กันกระมัง บุรุษหนุ่มชุดขาวพองโอยสะกล่าวว่า ถูกแล้วฟังว่าท่องเฮียชาญฉลาดปราดเปรื่อง มิทราบก่อนที่จะขึ้นเขามาผ่านการขบคิดไข้ควรแล้วหรือ ท่งเทียนขียามกระทันหันไม่เข้าใจคำถามฝ่ายตรงข้ามจึงกล่าว พี่ท่านชมเชยไปแล้วข้าพเจ้าตอนนี้เพียงคิดไล่ล่าหาผู้ที่ขึ้นเขามาเมื่อครู่ท่านเมื่อทราบเจตนาการมาของข้าพเจ้า มิทราบยอมให้ความช่วยเหลือหรือไม่ บุรุษหนุ่มชุดขาวไม่ตอบคำกล่าวว่า เมื่อครู่ท่งเฮีย ได้ยินคำเอื้อนลำพันของข้าพเจ้าเมื่อครู่หรือไม่ได้ยินแล้วข้าพเจ้าเคยคิดว่าหากแม้นคนผู้นั้นเอื้อนต่อข้าพเจ้าเท่ากับเปลืองเรี่ยวแรงสมองหาประโยชน์ไม่ได้ บุรุษหนุ่มชุดขาวหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ท่องเฮียคิดไข้ชิงดีชิงเด่นในวงนักเลงแน่นอนท่งเทียนคีเอื้อนลำพึงขึ้น ปีกตัวเล่นกายบนบรรพตไม่เลือบแลเรื่องในธุลีดินข้าพเจ้าเลื่อมใสความไปอยู่ของพี่ท่านนัก หากท่านต้องการเยี่ยงนั้นก็กระทำได้เช่นกัน พี่ท่านเมื่อทราบความเป็นมาข้าพเจ้าก็สมควรทราบว่าเป็นไปไม่ได้ บุรุษหนุ่มชุดขาวสวนคำว่า เพราะกิติภูมิหัดโลหิตทำให้ท่านไม่ยอมถอนตัวจากวงนักเลงหรือ หาไม่ได้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อล้างแค้นก่อนที่มวลหมู่ศัตรูจะชดใช้หนี้กรรมไม่ยอมปลีกตัวเร้นกายเด็ดขาด บุรุษหนุ่มชุดขาวรอบทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าขออำลาท่งเทียนขีเห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงบุคคลเดียวที่พบเห็นร่องรอยกระบี่อสูรไหนเลยยอมปล่อยให้ผ่านพ้นไปรีบสืบเท้ายื่นมือปราดออกตะปบไปยังชีพจรข้อมือบุรุษหนุ่มชุดขาวดุจสายฟ้าโพ่งว่าพี่ท่านต้องตอบคำถามข้าพเจ้าประการหนึ่งพึ่งขาดคำมือขวาที่ตะปบปราดไปกับขวาถูกอากาศธาตุมิทราบบุรุษหนุ่มชุดขาวใช้ท่าร่างใดกับหลบเลี่ยงกระบวนท่าของตนได้ดุจปาฏิหาริย์บุรุษหนุ่มชุดขาวเพ่งตากล่าวว่า หัตถ์โลหิตของท่องเฮียคิดยื่นมายังข้าพเจ้าหรือไร ท่งเทียนคีนับเป็นครั้งแรกที่ชิโรมือก่อนแต่ประสบความล้มเหลวยามนั้นถึงกับตะลึงดานไปพอฟังจึงส่ายหน้ากล่าวว่า ท่านหาเกรงกลัวหัตถ์โลหิตไม่ นี่หรือคือสาเหตุที่ท่านหลังคืนกลับ สาเหตุอีกประการหนึ่งคือข้าพเจ้าไม่มีเหตุผลที่ยื่นออกครอบคลุมท่านกล่าวจบหันกายหมายจากไป ท่องเฮียท่งเทียนขีสาวเท้าถึงริมก้อนหินพอฟังเสียงร่ำร้องพันชะงักเท้าลงแต่ไม่ได้หันกายมากล่าวว่า พี่ท่านมีวาจาใดจะกล่าว บุรุษหนุ่มชุดขาวกล่าวเสียงทุ้มหนัก ทางที่ประเสริฐท่านยังคงรีบไปจากที่นี้